กับการทำงานเนี่ยเพราะฉะนั้นชีวิตของเราเนี่ยอย่าแค่มันสงบ ราบเรียบไม่สับสนวุ่นวาย เราต้องมีสติ อยู่กับปัจจุบันอยู่กับการทำหน้าที่ของเราในขณะนั้น อย่าให้สับสน อย่าให้เกี่ยวข้องกัน รู้จักจัดสรรชีวิต การเจริญสตินี่แหละการฝึกมีสติอยู่กับปัจจุบัน อย่างต่อเนื่องนี่แหละ จะทำให้ ชีวิตเนี่ยมันลงตัวแล้วก็ลงใจ มันแก้ปัญหาชีวิตได้หลายอย่าง ปัญหาความคิด เราก็ต้องแก้ด้วยการมาทำความรู้สึกตัว ปัญหาชีวิต เราก็มาแก้ด้วยการมาทำความรู้สึกตัว การทำความรู้สึกตัวการเจริญสตินี่แหละถือว่าเป็นหนทางแห่งความดับทุกข์ ก็คือมรรค มรรคคือหนทางแห่งความดับทุกข์ เราสามารถที่จะทำได้ ในชีวิตประจำวัน ทำเท่าที่เราทำได้ รับรองว่าทำได้ ไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะ เรื่องมรรค เรื่องการปฏิบัติในชีวิตปัจจุบันเนี่ย พระพุทธองค์ท่านทรงตรัสไว้ว่า ตราบใดที่ภิกษุยังเป็นอยู่โดยชอบแล้วไซ โลก ก็จะไม่ว่างจากพระอรหันต์ เป็นอยู่โดยชอบคืออะไร คืออยู่ด้วยการเจริญมรรคมีองค์แปด หรือการเจริญสตินั่นเอง ถ้าเรามีสติรู้ตัวต่อเนื่องอยู่กับปัจจุบันเนี่ย ถือว่าเป็นการเจริญมรรคแล้ว และผลคืออะไร เราไม่ต้องไปหวังว่าเราต้องเป็นอรหันต์ขั้นนู้นขั้นนี้ไม่จำเป็น ทุกข์ไม่เกิดนี่คือผลนะทุกข์ไม่เกิดนี่ก็ ผมว่า เพียงพอแล้ว สำหรับชีวิตปุถุชนอย่างเรา